พริกพอไม่ได้กินมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีหนอนมาเจาะแล้วก็เน่าครับ เดี๋ยวต้องเอาไปทำลายครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแพร่พันธุ์ <laughs> มะเขือเทศสีดาครับ ที่มันงอกในกระถางตอนนี้ ลูกเริ่มสุกแล้วครับ ลูกใหญ่มาก ลูกนี้น่าจะเน่าครับ ต้องเอาไปทำลายครับ ส่วนทางนี้ก็มะเขือเทศเหมือนกันครับ ได้ยินภรรยาเขาบอกว่าเป็นมะเขือเทศเชอร์รี่ สีเหลืองครับ แต่ทำไมลูกมันใหญ่ก็ไม่รู้ครับ <laughs> นี่ครับ ออกเป็นพวงครับ อันนี้ก็กำลังจะสุกครับ ก็จะเป็นสีเหลืองอยู่ครับ หรือว่ามันเหี่ยว <laughs> ส่วนอันนี้ก็สีแดงครับ ผมก็เลยเริ่มสับสนครับ ไม่รู้ว่าตกลงมันคือมะเขือเทศอะไรครับ ตอนนี้ช่องของผมนอกจากว่าจะไม่มีสาระแล้วก็ยังจำชื่อพืชผักที่ผมปลูกไว้ไม่ค่อยได้เลยครับ <laughs> ไม่ได้จดไม่ได้บันทึกอะไรเลยครับ ปลูกแล้วปลูกเลยครับ กะหล่ำปลีก็ถึงวาระที่ต้องโละทิ้งแล้วครับ เพราะว่าเลยอายุมานานแล้วครับ ก็เก็บกินจนตอนนี้ น่าจะเป็นกะหล่ำปลีแล้วครับ <laughs> ก็เหลือๆแค่นี้แหละครับกะหล่ำปลี ไอ้ที่ห่อที่หัวใหญ่ๆก็ตัดไปกิน ตัดไปแจกหมดแล้วครับ ก็เหลือแต่หัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ ก็เอาไว้ดู เอาไว้กินแก้ขัดไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าอายุมันจะเลยมาแล้วก็ตาม ที่เห็นเขียวๆนี่ก็เป็นผักบุ้งครับ ก็คือตัดไปกินแล้ว แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ พอใส่ปุ๋ยเข้าไปก็เขียวขึ้นมาครับ แล้วก็ต้นนี้ ไม่รู้หลงมายังไงครับ มาอยู่ในดงผักบุ้งครับ เป็นคล้ายๆผักกาดครับ ผมก็ไม่แน่ใจในชื่ออีกนั่นแหละครับ เรียกไม่ถูกครับ ก็เลยไม่กล้าเรียกว่าต้นอะไร ใครรู้ก็ช่วยพิจารณาช่วยกันครับว่ามันคือต้นอะไร <laughs> นี่ครับ ต้นสวยงามมากครับ มีอยู่ต้นเดียว ต้องถอนหญ้าด้วยครับ หญ้าเขาเริ่มขึ้นครับ ในนี้มีผักสามอย่างครับ มีผักบุ้งแล้วก็ผักกาดต้นนี้ครับ แล้วก็มีต้นหอมครับที่ผมปลูกไว้นานแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆตัดกินไปเรื่อยๆครับ นี่ก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วครับ ต้นหอม เพราะว่าผักบุ้งมาบดบังไปหมดแล้วครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆ ก็จะเห็นมีเหมือนใบบัวบกครับ ที่เป็นต้นเล็กๆครับ อาจจะมีไหลหรือว่าต้นเก่ามันครับ ที่อยู่ในดินแถวนี้ แล้วผมก็ไม่รู้ครับ ก็เอาต้นอย่างอื่นมาปลูกทับลงไปมันก็เลยขึ้นผสมปนเปกันไปหมดครับ นี่ครับ ต้นใบบัวบก หรือว่าแถวภาคอีสานบ้านผมเขาเรียกว่าใบผักหนอกครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผักหนอกหรือว่าใบบัวบกที่อยู่ในกระถางครับ ส่วนต้นพริกไทยตรงนี้ก็ยังพุ่งแรงแซงไม่หยุดครับ ยังเป็นดาวเด่นในสวนของผมเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ออกลูกพวงระยาไปหมดครับนี่ครับพริกไทย แม้ว่าอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ มีฟันหลอก็ไม่เป็นไรครับ เราปลูกกินเองครับ เพราะว่ากว่าจะปลูกรอดมาได้ ผมก็ใช้ความสามารถเยอะพอสมควรครับสำหรับต้นพริกไทยปลูกตายไปหลายรอบครับ <laughs> ก็ต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายครับที่คนซื้อมาให้เขาขู่อาฆาตไว้ว่า ถ้าผมปลูกต้นนี้ตายเขาจะไม่ซื้อมาให้อีกแล้วครับ ผมก็เลยปลูกจนรอดครับ ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ก็วิธีปลูกพริกไทยให้รอดก็ไม่ยากครับ ผมไปศึกษามาอย่างดีครับ เขาบอกว่าไม่ต้องขุดหลุมนะครับ พอได้ต้นพริกไทยที่เขาชำมาก็เอามาวางไว้เลยครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกครับที่ห่อดินมาเอาออกครับ แล้วก็ตั้งต้นพริกไทยลงไปเลยครับ ไม่ต้องขุดหลุมแล้วก็เอาดินมาโปะตรงรอบๆโคนครับ ทิ้งไว้อย่างนั้นรอดแน่นอนครับ 100%ครับ เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วครับ นี่ครับโคนอยู่ตรงนี้ครับ ผมปลูกมาแล้วก็ 2 ปีแล้วครับ ผมไปดูข้อมูลมาครับ <laughs> มันก็เลยกลมกลืนไปกับธรรมชาติเรียบร้อยครับสำหรับใครที่ปลูกพริกไทยแล้วไม่เคยรอดก็ลองนำวิธีที่ผมแนะเอาไปลองดูครับ ก็ลองจินตนาการตามคำพูดที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ครับ เอาไปลองทำดูครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงรับชุดเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิต และอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ